สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเปรียบเทียบเลนส์2ตัวนี้นะครับผม ตัวหนึ่งคือ Sony FE 85mm f1.8 ส่วนตัวขวาคือ Sigma 85mm f1.4 dg dn นะครับ ซึ่งต้องขอบคุณร้าน G Master Shop นะครับ ที่ให้หยิบยืมมาทำรีวิว ก็เป็นร้านเป็นเพจสำหรับเทรดซื้อขายเลนส์ Sony โดยเฉพาะนะ ก็ลองคุยได้ใครอยากจะหาเลนส์อะไร น้องเขาก็น่ารักดีนะครับผม ต้องบอกแบบนี้ครับว่าที่ผมเปรียบเทียบเลนส์2ตัวนี้เพราะว่าในช่วง 85 มิลลิเมตรของ Sony มันมีตัวเลือกเยอะแยะมากมายนะครับ ทั้งในค่ายนอกค่าย แต่ว่าทั้ง2เนี้ยเป็น 2 ตัวที่ผมสนใจนะครับ ด้วยความที่มันมีความสดใหม่ มีความคุ้มค่า แล้วก็น้ำหนักเล็กเบานะครับ ตัวซ้ายเนี่ยคือตัวของค่ายก็คือ 85 mm f 1.8 ตัวเนี้ยคงไม่ต้องพูดอะไรกันมากมาย มันเป็นตัว best budget ตัวหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ราคาประมาณหมื่นปลายๆแต่มาพร้อมกับสเปคมากมายนะครับผมเห็นตัวเล็กๆแบบนี้นะ มันมาพร้อมกับ linear motor ถึง 2 ตัวนะครับทำให้ตัวมันโฟกัสได้อย่างรวดเร็วมากๆนะครับผมยังมาพร้อมสวิตช์ AF MF มีปุ่มมาให้ 1 ปุ่มคุณเซตเป็นอะไรก็ได้ วัสดุดูคุณภาพพรีเมียมคุณภาพดีมากนะครับ ดูเป็นโลหะที่โอ้โห ไม่น่าเชื่อว่าเลนส์หมื่นกว่าบาท ถ้าเทียบกับค่ายอื่นๆ เอาอย่างนี้ละกัน ในงบเดียวกันเนี่ย ผมว่าตัวนี้มี build quality ที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับ เห็นแบบนี้ตัวมันเองอะ่ะสามารถที่จะปกป้องละอองน้ำละอองฝุ่นได้ระดับหนึ่งต้องบอกว่าได้ระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่าอย่างนายทุนผมที่เคยซื้อมาใช้เนี่ยเขาก็บอกว่าวางทิ้งไว้เฉยๆอ่ะฝุ่นมันก็เข้าไป <laughs> ฝุ่นมันก็เข้าไป เอาเป็นว่ามันพอป้องกันได้บ้างแต่อาจจะไม่ได้เกรดดีสำหรับรุ่นท็อปอะไรมากมายนะครับผมเจ้าตัวนี้น้ำหนักของมันอยู่ที่ประมาณสัก 3 ขีดกว่าๆ370 ประมาณเนี้ยถ้ารวม hood จริงในการใช้จริงมีฟิลเตอร์ด้วยเนี่ยก็ประมาณสัก 4 ขีดนิดๆ ก็ต้องบอกว่าเบามากๆ ถ้าเทียบกับว่านี่คือเลนส์ของกล้อง full frame อะน้ำหนักเบากว่าตัว Batis ไซส์ Batis 85 f 1.8 ซึ่งถือว่าเป็นตัวเทียบใกล้ๆกับมันด้วยนะครับผม หน้าเลนส์อยู่ที่ 67 นะครับผม ซึ่งตัวมันเองก็เรียบๆ ไม่ได้มีอะไรมากมายแล้วล่ะ ยกเว้นสวิตช์2อันอย่างที่ผมได้บอกไปนะ ทีนี้เรามาดูตัว Sigma กันบ้างนะครับผม ตัว Sigma ตัวเนี้ยต้องบอกว่าตอนที่มันออกมาทุกคนก็ดีใจมากๆเลยนะ เพราะว่าเมื่อก่อนมันจะมีตัวเลือกแค่เลนส์ค่ายถ้าเราอยากจะได้สัก 85 แบบพรีเมียมเลย f 1.4 นะครับ เนื่องจากตัว 1.2 นะมันยังไม่ออกมาใช่ไหม เจ้าตัวนี้ออกมาน้ำหนักเนี่ยมันเบากว่าเลนส์ค่ายพอสมควรนะครับผมอยู่ที่ประมาณสัก 6 ขีดปลายๆใช้จริงนะรวมฟิลเตอร์อะไรเงี้ยก็เกือบ7 ขีดแหละแต่ด้วยความที่ว่า hood ตัวนี้ค่อนข้างที่จะใหญ่เทอะทะแล้วมีน้ำหนักพอสมควรนะครับเวลาที่มันติดไปจริงๆมันอยู่ที่ 7 ขีดกว่าๆนะครับทำให้จริงๆแล้วนะถ้าเกิดเราแบบติด hood ไปด้วยนะมันก็จะเบากว่าตัวเลนส์ GM ไม่เยอะนะประมาณขีดหนึ่งเบากว่าตัว GM ไม่ใส่ hood นะประมาณสักขีดหนึ่งนะเพราะนั้นแนะนำถ้าเกิดไม่ได้ซีเรียสเรื่องของการย้อนแสงอะไรมากมายแล้วก็อยากได้เล็กเบาจริงๆอ่ะตัว hood ตัวนี้ก็อาจจะไม่ต้องติดตลอดเวลานะเพราะมันมีน้ำหนักพอสมควรทีเดียวแล้วก็ใหญ่เทอะทะมากๆเลยนะครับผมเจ้าตัวนี้คือคนละตัวนะกับตัว Sigma f1.4 dg HSMR นะออกมาได้ตัวเล็กและถือว่าน้ำหนักเบานะอาจจะเห็นว่า 6 ขีดกว่าๆแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันจะต้องเพิ่มชิ้นเลนส์อะไรมากมายเมื่อเทียบกับ f1.8 อ่ะเห็นความต่างสักครึ่ง stop แบบเนี้ยมันก็ต้องยัดอะไรไปเยอะพอสมควรนะครับแต่สิ่งที่น่าประทับใจก็คือแม้น้ำหนักของมันจะต่างกันมากเนี่ยแต่ว่าดูขนาดตัวดิ ต่างกันไม่เยอะนะ ดูต่างกันไม่เยอะอย่างที่คิดเนอะแว็บแรกผมคิดว่ามันน่าจะใหญ่ต่างกันเยอะมากๆเลยนะพอมาเทียบกันเฮ้ยไม่เท่าไหร่เว้ยไม่เท่าไหร่เว้ย หน้าเลนส์นี่ก็ต่างกันนะครับอย่างที่บอกตัวของค่ายเองน่ะ67แต่ของ Sigma เองก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายใหญ่กว่าประมาณสัก10 มิลเป็นหน้า77นะครับผมทำให้ตัวมันเองอ่ะก็ถือว่ามีความคล่องตัวนะในการที่จะหยิบจับใช้งานหรือพกพาไปนะครับและเจ้าตัวนี้ยังมาพร้อมกับสเปคเกรดโปรอีกมากมายที่ให้มานะครับทั้งวงแหวนปรับรูรับแสงที่เหมือนเลนส์ค่ายตัวท็อปๆอย่าง GM เลยนะครับผมสามารถปรับได้ตั้งแต่ f1.4 ถึง f16 แล้วก็คุณสามารถปรับมาเป็นที่ตัว A เหมือนของค่ายเลยว่าอยากจะให้ปรับที่ตัวกล้องแทนนะครับตัวนี้มีสวิตช์สำหรับการล็อกไม่ให้มันขยับได้ด้วยนะอย่างเนี้ยผมไม่สามารถจะปรับได้ เพื่อไปโดนสำหรับใครที่ไม่อยากจะใช้วงแหวนรับรูรับแสงบนเลนส์นะครับผมแต่ถ้าเกิดเรา unlock ปุ๊บมันก็สามารถที่จะ ปรับได้แล้วนะครับซึ่งตรงนี้จะมีเสียงคลิกเราก็สามารถปรับได้อีกว่าจะเอาเป็นคลิกหรือไม่คลิกโอ้โหก็เหมือนเลนส์เกรด top ๆเลยนะครับแล้วก็ยังมาพร้อมสวิตช์ AF MF เหมือนกับเลนส์ทั่วไปแล้วก็ยังมีปุ่มมาให้ด้วยเหมือนกับของเลนส์ค่ายเลยนะครับก็สามารถเซตเป็นอะไรก็ได้นะครับผมแล้วก็ยังมีตัวที่เป็นวงแหวน manual focus ซึ่งตรงนี้ออกแบบมาได้หนืดดีนะครับตัวนี้เป็นยางแต่ในขณะที่ของเลนส์ค่ายเนี่ยมันจะเป็นโลหะเซาะร่องนะครับซึ่งยางเนี่ยข้อเสียของมันคือใช้ไปก็อาจจะบวมจะขาวได้นะครับผมแต่ในขณะที่ตัวที่วงแหวนเซาะร่องที่เป็นโลหะลักษณะนี้ใช้ไปก็อาจจะสะกิดนิดนึงก็จะบิ่นแล้วนะเป็นสีเงินเงินแล้วล่ะมันจะต้องระมัดระวังในการใช้งานนิดนึงนะครับผมวัสดุของมันก็หนักแน่นคุณภาพดีนะออกเป็นเขาเรียกว่าเป็น composite อะไรแบบนี้มันมีวัสดุหลายแบบนะครับของ Sigma ก็ออกแบบมาเพื่อความแข็งแรงแล้วก็น้ำหนักเบานะครับซึ่งเวลาที่ผมถือ2มือแบบนี้จะรู้เลยว่าเจ้าตัว Sigma เนี่ยมีน้ำหนักกว่าพอสมควรทีเดียวนะครับผมมีชิ้นเลนส์ที่ใหญ่กว่าพอสมควรเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่ผมกังวลเหมือนกันในตอนแรกว่าเอ๊ะแล้วจริงๆมันจะโฟกัสได้ดีหรือเปล่าสำหรับเจ้าตัว Sigma เพราะว่า ผมได้ทดลองใช้งานเจ้าตัว 85 f 1.4 GM ของค่ายนะครับผม ซึ่งมันเป็นเลนส์ที่เก่าออกมานานมากแล้วนะครับ ผมไม่ประทับใจในเรื่องของการโฟกัสมากๆ โดยเฉพาะในที่แสงน้อยเนี่ย ขาดความแม่นยำแล้วก็ขาดความรวดเร็วนะ อันนี้ต้องพูดกันตรงๆนะครับ ผมก็เลยกังวลเหมือนกันว่า เอ้ย เจ้าตัว Sigma นี่จะเป็นยังไง ต้องบอกว่าจากการที่ได้ใช้งานเนี่ย พบว่าเจ้าตัว Sigma ตัวเนี้ย มีการโฟกัสที่เร็วกว่าเจ้าตัว GM นะ ทั้งแม่นกว่าเร็วกว่านะ แน่นอนมันออกมาทีหลังมันก็สดใหม่กว่าแหละ แต่ว่าถ้าเราไปเปรียบเทียบกับเจ้าตัว 85 1.8 ตัวเนี้ย ชิ้นเลนส์นอกจากจะเล็กกว่าแล้วยังยัด linear motor มาถึง 2 ตัว ซึ่งถือว่าเป็นระบบขับเคลื่อนตอนนี้ที่ถือว่าดีที่สุดในสายตาผมนะครับ ต้องบอกว่ายังห่างชั้นนะ ต้องบอกว่ายังห่างชั้นนะครับผม เจ้าตัว FE 85mm m 1.8 เนี่ย โฟกัสได้เร็วกว่าแม่นกว่าไวกว่ามากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครคิดจะเอาเจ้าตัว Sigma f 1.4 dg dn ตัวเนี้ยไปถ่ายอะไรที่เคลื่อนไหวรวดเร็ว เช่นเด็กวิ่งลูกวิ่งถ่ายกีฬาถ่าย สปอร์ตสั้นๆเนี่ยต้องบอกว่าอาจจะต้องทำใจนิดนึงว่าอาจจะมีอัตราการพลาดสูงนิดนึงนะครับผมแม้กระทั่งแสงดีบางครั้งก็ยังมีแอบเออไปบ้าง ก่อนที่เราจะดูภาพตัวอย่างในการถ่าย portrait โดยเฉพาะเลยนะ <laughs> รีวิวนี้ผมไม่เน้นอย่างอื่น ผมเน้น portrait ล้วนๆ เรามาดูเรื่องความคมกันนิดนึงนะครับ ที่รูรับแสงกว้างสุดซ้ายคือโซนี่ขวาคือ Sigma นะครับ ทั้งคู่มีความคมชัดอยู่ในระดับที่ยอดเยี่ยมมากๆ ตั้งแต่กลางภาพขอบภาพไปถึงมุมภาพนะครับ เพราะฉะนั้นทั้ง 2 ตัวในเรื่องของความคมชัดไม่ได้เป็นปัญหาเลยนะ ส่วนในเรื่องของ distortion ทั้ง 2 ตัวนะครับ เมื่อเราเปิดการปรับแก้จากในตัวกล้องแล้วเนี่ยทำได้อย่างโอเคมาตรฐานนะครับ ใช้งานได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรเอาละครับ สุดท้ายเรามาดูการ A/B test ภาพของเลนส์2ตัวนี้ในการถ่ายบุคคลแล้วกัน ผมเน้นแค่การถ่าย portrait นะ ในรีวิวนี้ ซ้ายโซนี่ขวา Sigma ทั้ง 2 ตัวเปิดที่รูรับแสงกว้างสุด ใช้สี standard แล้วก็ fix ค่า white balance ที่ daylight นะครับ ผมตั้งบนขาตั้งกล้องนะครับ จะเห็นว่าเฟรมของ Sigma จะแน่นกว่านิดหนึ่งนะครับผมลองถ่ายในหลาย ๆ composition นะครับ เต็มตัวครึ่งตัวทั้งหลวมทั้งแน่นนะครับผม เพื่อจะได้เห็น bokeh แบบชัดๆ ก็ลองพิจารณาดูว่าลักษณะ bokeh แบบนี้ f 1.8 พอแล้วสำหรับฉัน หรือเพื่อความหายคาใจฉันเพิ่มอีก 20,000 เพื่อไปเอา Sigma ดีกว่านะครับผม ลองพิจารณากันดู แต่ว่าผมว่าสิ่งหนึ่งที่มันเป็นอีกจุดหนึ่งที่ใหญ่มากนะ แล้วใหญ่กว่าที่ผมคิดด้วยก็คือในเรื่องของสีสัน กลายเป็นว่าเลนส์2ตัวนี้ให้สีสันที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับผม จะเห็นว่าทางขวา Sigma เนี่ยจะให้ warm tone ที่มากกว่า ดูดุดันกว่า มี contrast ที่แน่นกว่านะครับ ในขณะที่เลนส์ค่ายจะดูใสๆเบาๆมากกว่า อันเนี้ยมันแล้วแต่ชอบ ก็ลองบอกผมหน่อยแล้วกันว่าสำหรับคุณถ้าจะต้องเลือกเลนส์2ตัวเนี้ย คุณจะเลือกตัวไหน จะเอาแบบประหยัดเงิน หรือจะไปตัว Sigma นะครับสำหรับตัวผมเองผมพอมาเปรียบเทียบตรงนี้โอ้โหก็ถือว่าเกินคาดนะ แล้วก็ได้คำตอบในใจแล้วล่ะว่าถ้าวันหนึ่งผมจะเพิ่มเลนส์85 ในกระเป๋าเนี่ย ผมจะเอาตัวซ้ายหรือตัวขวา น่าเสียดายนะครับ จริงๆจะมี Batis 85 1.8 ที่กำลังจะมาถึงมือผมอีกตัวหนึ่งเนี่ย มาไม่พร้อมกันไม่น่าจะมันกว่านี้นะ ไม่เป็นไรล่ะ เพราะว่าเจ้าตัว Batis กับเจ้าตัว FE f1.8 จริงๆ ชิ้นเลนส์ถือว่าสูตรวางชิ้นเลนส์ถือว่าใกล้เคียงกันมาก มันต่างกันแค่ชุดเลนส์ที่เป็นกันสั่นเท่านั้นเองนะครับผม เอาละทิ้งท้ายไปด้วยซีนสุดท้ายก็คือ ผมลอง APS-C crop ให้ดูสำหรับใครที่กะว่าซื้อมาแล้วเผื่อๆว่าอาจจะได้ใช้มุมแถวๆ 135 มิลด้วยก็คือ crop เข้าไปจะได้เห็นว่าที่รูรับแสงกว้างสุดเวลาที่เรา crop เข้าไปแล้วเนี่ยจะได้ bokeh ต่างกันแบบไหนนะครับ อย่าลืมเม้นบอกผมหน่อยว่าสำหรับคุณคุณชอบสีสัน แล้วก็ลักษณะ bokeh ตัวไหนมากกว่ากัน หรือถ้าเป็นคุณจะซื้อเลนส์ตัวไหน เจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าอยากให้ผมรีวิวเปรียบเทียบเลนส์ตัวไหน A/B test อะไรยังไง ถ้าผมหามาได้จะทำให้นะครับ วันนี้ไปแค่นี้ เจอกันใหม่รีวิวหน้า สวัสดีครับ